ผมเผลอขีด ผมเผลอเขียนลงไป ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ให้ใบเตือน ที่ฝากของปลอดภัยไหมคะ ถามว่าแต่งชุดอะไรไปสอบค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ
สวัสดีครับ
YUMI อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็จะมาตอบคำถามที่พบบ่อยนะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่กำลังจะไปสอบ TOEIC แล้วก็คำถามที่ YUMI เอามาเนี่ยก็คือเป็นคำถามของพวกเรานั่นแหละที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะในคลิปที่รีวิวสอบ TOEIC ไว้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยนะ ผมเป็นมือใหม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสมัครสอบทางไหน ปีนี้ถึงคิวแล้วด้วยสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ต้องการที่จะไปสอบวัดระดับภาษาอังกฤษที่เป็น TOEIC เนาะก็ศูนย์สอบจะอยู่ที่ตึก BB นะคะสำหรับการจองสอบเนาะก็จะเป็นการโทรไปจองนะ แล้วก็เดี๋ยว YUMI จะใส่ลิงก์ของศูนย์สอบไว้ให้นะคะเป็นลิงก์ Facebook ของศูนย์สอบนะคะ ในนั้นก็คือจะบอกหมดเลยนะว่าเบอร์โทรศูนย์สอบกรุงเทพเบอร์อะไร เบอร์โทรศูนย์สอบเชียงใหม่เบอร์อะไร แล้วก็เวลาที่ในแต่ละเดือนนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีวันที่เป็นนักขัตฤกษ์ที่วันที่ทางศูนย์สอบปิดทำการนะคะ ก็เข้าไปดูอัปเดตในนั้นได้ ผลสอบสามารถไปรับในวันถัดไปใช่ไหมคะสำหรับการรับผลสอบนะคะ จะแบ่งเป็น 2 แบบเนาะหลังจากที่เราสอบเสร็จค่ะ ก็คือมี 1 เราไปรับด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็2สำหรับใครที่ไม่สะดวกก็จะเป็นส่งไปรษณีย์นะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คือจะไปรับเองตลอดเนาะก็คือส่วนมากก็จะสอบวันนี้แล้วก็ไปรับผลในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ในใบที่เราเข้าห้องสอบมาค่ะด้านหลังมันจะมีเวลาบอกอยู่ว่าให้เราเข้าไปรับได้เวลาไหนเราก็ต้อง follow เวลาที่ไปรับผลสอบตามนั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ว่าง 8:30 ก็ไปเอา 8:30 เลย เดินเข้าไปเอาเลยอย่างนี้จะไม่ได้นะคะ ก็คือให้เช็ควันเวลาที่จะไปรับเนี่ยด้านหลังใบที่เราใบเป็นบัตรเข้าห้องสอบเราค่ะ พาร์ทฟังมีเปิดเทปซ้ำไหมครับสำหรับพาร์ทฟังนะคะ หรือว่าพาร์ท listening นะคะ ก็คือจะเปิดแค่รอบเดียวนะคะ เปิดรอบเดียวก็คือ run ยาวเลยนะคะ การสอบ TOEIC จะเริ่มสอบที่พาร์ทฟังก่อน จากนั้นก็ตามด้วยพาร์ทอ่านค่ะ พาร์ทฟัง 45 นาทีเขาก็จะเริ่มเปิดเลยนะ ตั้งแต่ข้อ 1 นะคะ ไปจนถึงข้อที่ 100 ค่ะ แล้วก็จะไม่มีการยกมือบอกผู้คุมสอบว่าข้อ 25 ไม่ทันครับผมขอฟังอีกรอบหนึ่งก็คือจะไม่มีนะคะ จะเป็นการเปิดครั้งเดียวค่ะ เราลองฝึกทำครั้งแรกฝนแทบไม่ทันเลยค่ะ ได้ 530 ตั้งเป้าไว้ 600 มีเทคนิคทำ reading ไหมคะ เราไม่ทันพาร์ทนี้ นี่ก็จะเป็นปัญหาของหลายๆคนเนาะพอเราไปเจอข้อสอบ TOEIC จริงๆ part อ่าน100ข้อนะคะ ก็คือเขาไม่ได้วัดแค่คำศัพท์หรือว่า grammar เท่านั้นเขาวัดในเรื่องspeed ของการอ่านบทความอ่านประกาศต่างๆของเราด้วยนะว่าเรามีความเข้าใจมีความ fluent มากน้อยแค่ไหนในการอ่านบทความนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะช็อกในช่วงข้อ20 ข้อสุดท้ายของ part reading นะคะ part reading ทำไม่ทันทำยังไงดีนะคะ อันนี้YUMIก็ทำคลิปออกมาเลยนะคะ ตอบคำถามพวกเรานะสำหรับใครที่ไม่ทัน part reading นะคะ ก็เข้าไปดูได้ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ไม่เคยสอบเลยค่ะ ควรเริ่มจากอะไรดี ไม่รู้ว่าควรซื้อคอร์สหรือหนังสือของใครจากที่ไหนเลยค่ะ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ถามว่ามีโรงเรียนสอนก่อนไปสอบบ้างไหมนะคะ ก็คือคร่าวๆเลยรูปแบบข้อสอบก็คือจะมี 200 ข้อเนาะแบบที่เขาใช้สมัครงานทั่วไปนะคะ ก็คือจะสอบแค่ทักษะการฟังนะคะ ก็คือเปิดเทปให้เราฟังแล้วเราก็กากากานะแล้วเราก็ฝนฝนฝนนะคะ ลงไปในกระดาษคำตอบ แล้วก็อีก100ข้อเนี่ยจะเป็น part อ่านเนาะ part อ่านเนี่ยก็จะวัด grammar นะคะ วัดคำศัพท์ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีแบบบทความที่ยาวมากๆประมาณ1หน้า A4 นะให้เราแบบอ่านนะคะ แล้วก็ คนก็จะบ่นว่าเราทำไม่ทันนะคะ ประมาณนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ให้แนะนำคอร์สหรือว่าหนังสือนะ สมมติคุณเป็นเพื่อน YUMI แล้วมาถามว่า เอ้ย ถ้าอยากลงคอร์สหรือว่ามีหนังสือแนะนำไหมนะคะ ก็คือโดยส่วนตัวแล้วนะคะมีสอบ TOEIC มา 10 ครั้งนะคะ ตั้งแต่เรียนจบเนาะก็คือมันมีคะแนนที่มันไม่พอใจมาก แล้วก็มีช่วงที่บัตรใบคะแนน TOEIC ของเราหมดอายุนะคะ ก็เลยทำให้เรามีประสบการณ์ในการไปสอบ TOEIC หลายรอบแล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่เนาะที่กำลังจะไปสอบเนาะแล้วก็อยากให้พวกเราแบบเตรียมตัวครั้งเดียวเนาะไปสอบครั้งเดียว แล้วก็ได้คะแนนที่ตัวเองต้องการเลย แล้วเราไม่ต้องแบบว่า มาเสียเวลาจองสอบมาเสียเวลาไปสอบมาเสียเวลามาอ่านหนังสืออีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าให้แนะนำคอร์สหรือว่าหนังสือนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเรามีเคยลงคอร์สTOEIC ของครูดิวนะคะ TOEIC ของครูดิวเนาะสมมติว่าถ้าใครชอบสไตล์การสอนแบบครูดิวนะคะ ก็สามารถที่จะลงคอร์สได้เลยนะคะ เพราะว่าYUMIก็เคยเรียนกับครูดิวเนาะแต่ว่าคุณครูท่านอื่นแบบไม่เคยลงเรียนด้วยก็เลยไม่รู้ว่าจะมาแบ่งปันประสบการณ์ยังไงนะคะ ก็สไตล์การสอนของครูก็คือก็สนุกสนานค่ะ แล้วก็เหมือนในคลิปเหมือนคลิปใน YouTube เลยนะคะ แล้วก็ ในคอร์สอะค่ะ นอกจากจะแบบพาเราทำข้อสอบแล้วใช่ไหมคะ อย่าง ถ้าเราแปลไม่ออกหรือว่าไม่รู้ศัพท์นะคะ ก็อันนี้ครูเขาก็จะมีอย่างเช่นมีเทคนิคให้นะคะ ก็คือเจอปุ๊บแล้วกาทันทีนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ นี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องแบบแปลออกทุกคำแล้วเราถึงจะทำข้อสอบได้นะในนี้ครูเขาก็จะบอกแบบเป็น trick นะคะเป็น trick แบบให้เราเอาตัวรอดในข้อสอบนะคะ อย่างน้อยเราแปลไม่ออกเราก็ยังแบบเลือก choice ถูกกาถูกนั่นเองนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ข้อดีของการลงคอร์สก็คือหลายคนอาจจะลังเลแบบอุ้ยไม่อยากเสียตังค์2-3,000ลงคอร์สอยากจะแบบอ่านเองติวเองนะคะ แต่ว่าข้อดีของการลงคอร์สคือคุณไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเวลาในที่นี้หมายความว่าถ้าคุณจะไปรอเรียนฟรีใน YouTube หรือว่าเรียนรอจากติวเตอร์คนนั้นคนนี้ก็คือครูเขาก็จะสอนสลับกันไปสลับกันมาในที่นี้ก็คือเขาจะไม่เรียง part 1 2 3 4 5 6 7มาให้เรา วันนี้เขาอยากสอน adverb อ่ะก็ปล่อยคลิป adverb มาให้เรา เอ๊ะ วันนี้อยากสอน listening อ่ะเขาก็ปล่อยคลิป listening ออกมานะคะ ประมาณนี้ สมมุติว่าเราตั้งใจว่า เอ้ยแล้วฉันจะเรียนเอง ฉันจะหาเรียนเองตั้งแต่ part 1ถึง part 7นะ แล้วคุณไปวนดูคลิปใน YouTube บางคลิปก็ไม่ complete บางคลิปก็คือครูเขาอาจจะเก็บเทคนิคไว้ไปสอนในคอร์สเขาก็ไม่ได้บอกเราหมดเนาะ เพราะว่า YouTube มันทุกคนเข้ามาดูได้หมดเนาะ ใครอยากได้ trick เราก็ต้องแบบจ่ายตังค์แล้วก็เข้าไปเรียนในคอร์สใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการที่เราลงคอร์สนี้ก็คือในคอร์สมันจะเป็นวิดีโอมันจะเรียงมาให้เราเลยตั้งแต่ part 1ถึง part 7เราก็สามารถที่จะ plan ตัวเองได้ว่าโอเค วันนี้ฉันเลิกงานมาฉันจะมานั่งเรียนนะคะ1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งก็ว่าไป เพราะว่าในวิดีโอมันจะบอกแล้วว่าแต่ละวิดีโออะค่ะความยาวเท่าไหร่นะก็คือเราแค่มีหน้าที่ log in แล้วก็เข้าไปเรียนตามนั้น ถ้าไม่เข้าใจเราก็อ่ะย้อนดูอีกรอบหนึ่งได้ แล้วก็เรียนที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เรียนเวลาไหนก็ได้ บางคนแบบหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เรียนตอนกลางวัน หรือว่าบางคนวันจันทร์ถึงศุกร์ว่างแค่ช่วงหลังเลิกงานช่วง2ถึง4ทุ่มหลังจากอาบน้ำแล้ว คุณก็แบบมาเรียนได้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวก แล้วก็ครูเขาก็สรุปเทคนิคอย่างที่บอกเนาะก็ไม่ได้แค่บอกว่าสอนให้เราทำข้อสอบอย่างเดียวเขาก็บอกเทคนิคอย่างอื่นด้วยเนาะสำหรับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาตัวรอดในห้องสอบได้นั่นเองค่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่าจะไม่ลงคอร์สเพราะเราคิดว่าเออเราเคยไปสอบแล้ว1ครั้ง2ครั้งโอเค เรารู้แล้วว่าแนวข้อสอบเป็นยังไง แต่ว่าทีนี้มันได้คะแนนที่แบบว่ายังไม่พอใจ มีเดือนหนึ่ง YUMI ไปสอบ TOEIC 3ครั้ง คุณคิดดูค่าสอบ ตอนนั้นค่าสอบมันยัง1,500อยู่ มันยังไม่ขึ้นมาเป็น1,800เดือนนั้น1,500คูณ3 4,500แล้ว4,500ยังไม่รวมค่าเดินทางในวันที่เราไปสอบ แล้วก็วันที่เราอะนั่งรถนั่งวินไปเอาผลสอบอีกก็คือมันเกิน 4,500 ไปแล้ว ซึ่ง 4,500 นี้คือมันเกินค่าคอร์สไปแล้ว ค่าคอร์สกับค่าหนังสือไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเค เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย ถ้าเรารู้ว่าเราแบบเออไม่ไหวจริงๆ เราต้องการตัวช่วยนะ เราไม่อยากเสียเวลาแบบว่าไปสอบหลาย ๆ รอบนะ ก็คือโอเค ลงทุนให้กับตัวเองนะคะ การลงทุนที่คุ้มค่าแล้วก็การลงทุนที่ดีที่สุดนั่นก็คือการลงทุนในความรู้ก็ลงทุนให้กับตัวเราเองนั่นเอง เราก็เลยอ่ะโอเค ไหนลองลงคอร์สซิ <laughs> มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือลงทุนให้กับตัวเองนั่นเองนะ แล้วหลังจากที่ไปสอบค่ะ คะแนนก็คือขึ้นมาค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วทีเนี้ยก็ใช้ใบ TOEIC ตัวเนี้ยค่ะ ไปสมัครงานเนาะ แล้วก็ใส่คะแนนที่เราได้อะค่ะ ลงไปในเรซูเม่เนาะ แล้วก็ไปสมัครงาน แล้วปรากฏว่าเข้าไปทำงานนะคะบริษัทที่มีเข้าไปทำงานนะเขามีค่าคะแนน TOEIC ให้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเกณฑ์คะแนนเท่านี้จะได้ค่าภาษาเดือนละ 5,000 บาทนะคะ เดือนละ 5,000 บาท กระดาษแผ่นนี้มีค่า 5,000 บาทต่อเดือนค่ะ ก็คือพอมีเข้าไปทำงานครั้งแรก เดือนแรกก็คือได้ทุนคืนแล้วนะคะ ได้ทุนคืนแล้ว แล้วก็คุณคิดดูทำงาน 1 ปี 12 เดือนคูณ 5,000 ก็คือปีนั้นYUMIได้ทุนคืน 60,000 บาท ก็คือลงทุนเรียนนะคะ ลงทุนเรียนนะ 2-3 พัน ค่าคอร์ส 2-3 พัน แล้วเราก็ได้เงินกลับคืนมา 60,000 บาท ก็ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วนะคะ ก็คือเราก็ไม่เสียใจเลยที่แบบว่า เอ้ย ลงคอร์สไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อสอบ TOEIC หรือว่าข้อสอบวัดระดับภาษาต่างๆเนาะ สิ่งหนึ่งที่เขาจะวัดคนที่ไม่ใช่ native speaker อย่างพวกเรานะคะ นั่นก็คือคำศัพท์นะคะคำศัพท์ คุณไม่รู้ศัพท์ คุณก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคุณจะต้องกาข้อไหน A B C D แล้วไอ้ trick ที่บอกว่า เอ้ย แปลไม่ออกก็ทำข้อสอบได้ มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกข้อนึกออกไหม เพราะว่าเขาก็ต้องวัดคำศัพท์เราด้วยว่าเราเข้าใจหรือเปล่า เราสื่อสารได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำศัพท์ก็สำคัญเช่นเดียวกันเนาะสำหรับใครที่ให้ถาม ถ้าถามว่าให้แนะนำหนังสือหน่อยค่ะ ก็ถ้าเป็นตัวหนังสือคำศัพท์YUMIก็แนะนำเป็นเล่มนี้นะคะ แล้วก็ในเล่มเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีสีเนาะ ก็คืออ่านง่ายสบายตานะคะ แล้วก็ในเล่มเนี่ยเขาจะ plan มาให้เราแล้วว่า day 1 ถึง day 30 เนี่ย วันที่1เนี่ยเราอ่านอะไรบ้าง วันที่ 2 เราอ่านอะไรบ้าง วันที่ 3 เราอ่านอะไรบ้าง สมมติวันที่1อ่ะสมมติเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสนามบินนะคะ สนามบินโอเค มีอะไรบ้าง แล้วจากนั้นเนี่ยท้ายบทนะคะก็จะมีตัวอย่างโจทย์ข้อสอบ TOEIC แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้เราทบทวนด้วยว่าเราอะจำคำศัพท์ในหมวดนี้ได้ไหมนะคะ แล้วก็สำหรับคำศัพท์ของข้อสอบ TOEIC ค่ะ มันจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ก็คือคำศัพท์ที่ใช้ในการทำงานก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับพวกออฟฟิศส่งอีเมล marketing IT ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับtraveling ก็คือพวกrestaurant พวกร้านอาหาร พวกสนามบินประมาณนี้ค่ะคำศัพท์มันก็จากที่เคยสอบมา 10 ครั้งคำศัพท์มันก็จะวนอยู่ประมาณนี้ค่ะ มันจะไม่ไปออกแบบคำศัพท์เกี่ยวกับชีววิทยาคำศัพท์เกี่ยวกับรัฐศาสตร์ การเมือง การปกครองระหว่างประเทศเลย คือ มันจะไม่ได้ออกแนวนั้นค่ะ มันจะเป็นคำศัพท์ที่วัดการสื่อสารในชีวิตการทำงาน แล้วก็ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจก็จะมีจะใส่ลิงก์มาให้ใต้คลิปนี้นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสอบ part listening เขียนบนตัวข้อสอบได้ไหมนะคะ คือนะไปสอบล่าสุดเดือนมีนานะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น part ข้อสอบ part ฟังหรือตัวข้อสอบ part อ่านนะคะ ห้ามขีดเขียนลงบนข้อสอบค่ะที่ไทยเนาะเออเขาไม่ให้เขียนลงบนข้อสอบเนาะแต่ว่าตอนปีที่แล้วตอนปี 2023 ค่ะ YUMI ไปสอบ TOEIC ที่สิงคโปร์เนาะเราก็ถามเจ้าหน้าที่คุมสอบเนาะว่าแบบเออ I เขียนได้ไหมเขาบอก can can เขาบอกได้เธอเขียนได้อะไรเงี้ยเราก็เลยโอเค ที่ไทยห้ามขีดเขียนลงบนข้อสอบนะคะ แล้วก็ให้ระวังด้วยนะ อย่าคิดว่าแบบว่าเจ้าหน้าที่คุมสอบเขาจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของยูมินะบอกว่า อุ้ยที่สิงคโปร์ดีจังเลยครับ ให้เขียนได้ แต่ว่าที่ไทยที่ศูนย์สอบกรุงเทพ ผมไปสอบแล้วผมเผลอขีดลงไป ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ให้ใบเตือน ให้ใบเตือนนะคะ ให้ใบเตือนว่าแบบเอ้ย มันไม่ได้มันผิดกฎนะคะ ประมาณนี้ก็เลยบอกว่าคือเขาค่อนข้างที่ไทยค่อนข้างที่จะ strict เรื่องขีดเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำ part อ่านให้ซ้อมตอนซ้อมจากบ้านก็ถ้ากลัวไปเขียนในห้องสอบก็คือพยายามอย่าวง อย่าเขียน อย่าโน้ตอะไรในกระดาษคำถามตอนที่เราแบบว่าซ้อมไปนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงเนาะที่YUMIเห็นเขาไปเม้นคุยกันในกลุ่ม Facebook ที่ติว TOEIC อะค่ะเขาบอกว่าเราแค่เผลอจุดค่ะ จุดเฉยๆ โดนใบเตือน <laughs> ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ไทยค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องขีดเขียนเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับคำถามข้อนี้นะคะ listening หรือว่า reading เนี่ยขีดเขียนได้ไหมนะคะ ก็คือห้ามขีดเขียนลงบนข้อสอบเด็ดขาดนั่นเองนะคะเพิ่งสอบครั้งแรกครับ ไม่ต้องนำเครื่องเขียน เช่น ดินสอปากกายางลบไปใช่ไหม ศูนย์สอบมีให้ใช่ไหม แล้วก็อีกคนนึงก็เข้ามาถามว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ไปไหมสำหรับอุปกรณ์ในการทำข้อสอบนะ พวกดินสอปากกายางลบนะคะ อันนี้เราไม่ต้องเอาไปนะคะ เราจ่ายตังค์1,800ไปเนี่ย คือทางศูนย์สอบมีให้นะคะ ในห้องสอบมีนาฬิกาบอกไหมคะ ในห้องสอบมีนาฬิกาบอกนะคะ คุณเข้าไปในห้องค่ะ แล้วก็มองไปที่ข้างหน้าเนาะ มันก็จะมีกระดานไวท์บอร์ดอันนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลค่ะ เป็นตัวเลขเนาะ เป็นตัวเลขขึ้นให้เรานะ ที่ฝากของปลอดภัยไหมคะเนาะเขาจะมีเป็นห้องฝากของไว้ค่ะ เป็นห้องเล็กๆเนาะ แล้วก็จะมีชั้นวางนะคะ ก็คือทุกคนก็จะเอากระเป๋าตัวเองค่ะ ไปวางตรงนั้นนะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือเอาเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องฝากไว้ที่ห้องนั้นเหมือนกัน แล้วก็จากประสบการณ์เนาะไปสอบ 10 รอบนะคะ แล้วก็ฝากโทรศัพท์ไว้ที่ห้องฝากสัมภาระทุกรอบก็คือไม่เคยหายนะคะ สัมภาระประสบการณ์ส่วนตัวนะ ไม่เคยหายนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องของหายค่ะ ถ้าจะรับผลสอบผ่านไปรษณีย์เขาจะมีซองจดหมายให้ไหมคะ หรือต้องเตรียมไปเอง นะคะสำหรับการส่งไปรษณีย์เนาะทางศูนย์สอบมีซองให้เรานะคะก็คือทางศูนย์สอบเขาจะมีซองมาให้เรานะคะ แล้วเราก็ต้องจ่าหน้าชื่อตัวเองที่อยู่ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราต้องจ่ายตังค่าส่ง EMS เนาะ50 บาทนะคะ 50 บาท แล้ว 50 บาทนี้ต้องจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น ใครรู้ว่าจะให้ส่งไปรษณีย์มาให้ที่บ้านเนี่ย คุณเตรียมเงินสดไปด้วยนะ 50 บาทนะคะ เพราะว่าเขาไม่รับบัตรเครดิต เขาไม่รับเงินโอนนะคะสำหรับ 50 บาทนี้รับเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับคำถามนี้นะถามว่าแต่งชุดอะไรไปสอบครับแต่งชุดอะไรไปสอบนะคะก็เป็นชุดสุภาพปกติเลยนะคะสำหรับวันที่YUMIไปสอบนะก็จะเป็น เสื้อยืดมีแขนนะคะ ปกติลงกางเกงขายาว แล้วก็รองเท้าผ้าใบนะก็คือแบบเราไปสอบนะเราก็ไม่ได้แบบ ไอ้แบบต้องใส่สูทผูกไทใส่กระโปรงแบบทรงเอไปเนาะให้มันแบบว่าเราอึดอัดเนาะเวลาเรานั่งทำข้อสอบอะค่ะก็แต่งตัวสุภาพปกติเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ขี้หนาวนะคะ ก็ห้องสอบเป็นห้องแอร์เนาะถ้าใครขี้หนาวก็กลัวแบบว่านั่ง 2-3 ชั่วโมงในนั้น กลัวว่าจะหนาวเกินแล้วก็เสียสมาธิก็ให้เอาเสื้อแขนยาวเข้าไปด้วยนะสำหรับคนที่ขี้หนาวนะคะเสื้อแขนยาวเราสามารถเอาเข้าไปได้ค่ะก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้YUMIมีเท่านี้นะคะ โชคดีในการสอบนะคะ ให้ได้คะแนนเต็มทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้YUMIมีเท่านี้ค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย